สวัสดีครับ พบกับช่องมานิตย์บ้านนานะครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาชมหอยเชอรี่สีทองครับทุกคน วันนี้ก็ชุดนี้ก็มีคนแบ่งนะครับ คนขอแบ่ง นี่ครับทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ เนื้อสีทองครับ อันนี้คือเปลือกทองนะครับทุกคน ถ้าเราขัดก็จะเป็นสีทอง อันนี้คือไซส์กลางเกือบจะใหญ่นะครับ ประมาณเหรียญ10 2เหรียญนะครับนี่3เหรียญ ไซส์กลางเกือบใหญ่นะครับทุกคน ก็เวลาเลี้ยงก็จะไม่ขัดเปลือกนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้มีโอกาสที่จะเปลือกจะแตกนะครับทุกคน นี่ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้จะเป็นบ่อหอยเชอรี่ธรรมดานะครับ เราก็จะไต่ขึ้นมาฝั่งนี้ นี่เป็นเชอรี่ทองนะครับ อาหารก็นี่ครับ เศษใบไม้เนี่ยครับ ผักที่เกิดตามธรรมชาติครับ นี่ก็มีตัวเล็กนะครับทุกคน ตัวเล็ก ตัวเล็กกับตัวใหญ่ นี่ ไป อันนี้ก็จะแบ่งให้ ตัวเล็ก 40 ตัว แล้วก็ตัวใหญ่ 20 คู่นะครับ นี่คือตัวใหญ่ ไซส์กลางนะครับ 2 3 นี่คือไซส์กลางนะครับทุกคน กลางถึงใหญ่สามารถเป็น พ่อพันธุ์ได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเปลือกสีทองเหมือนกันแต่ ใบยูคาลิปตัสนะครับ ก็จะเป็นสีดำ 4ตัวละ เก็บไว้ก่อน 4ตัวตรงนี้ ตรงนี้ก็มีนะครับทุกคน ก็จะคัดนะครับ คัดไปส่ง ไปรษณีย์นะครับ เพราะว่าบางท่านไม่สะดวกมารับเองก็จะเป็นการส่งไปรษณีย์ ไปให้ อุ้ยหลุด ระวางตรงนี้เลยด้วยกัน ตัวเล็กวันนี้ตัวเล็ก 40 นะครับ ตัวใหญ่ ก็ 40 เหมือนกัน อันนี้ 4 ตัวแล้ว มันจะมีตัวใหญ่ๆ อยากให้ทุกคนชมนี่ครับ ตัวใหญ่ๆ สีสวยมากเลยครับ แต่ว่าเปลือกไม่ได้ขัดนะครับ ถ้าขัดก็จะเป็นสีทองนั่นแหละครับ ในน้ำอยู่ในน้ำที่มันเป็นมีใบยูคาลิปตัสก็จะทำให้เปลือกเป็นสีดำ นี่ครับตัวหนึ่งนี่ตัวใหญ่ มีคนสั่งตัวใหญ่เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ไปให้นะครับทุกคน เนื้อเหลืองทองเหมือนคาราเมลนะครับ มัสตาร์ด 5 ตัวแล้วนู่นตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ใหญ่มากครับทุกคนดูครับเนื้อสีทอง สวยมากเลย แต่ตัวนี้เปลือกจะเป็นสีทองแต่ก็ สีเขียวๆมรกตนะครับ มีหลายแบบนะครับทุกคน แต่ก็คือตัวใหญ่นี่ครับตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ มีพี่ทางอุดรนะครับ จะให้ส่งเพิ่มเพราะว่าได้ตัวเล็กอยากได้ตัวใหญ่เพิ่มนะครับ ไซส์กลางก็คือสามารถที่จะออกไข่ได้แล้วนะครับตรงเท่านี้ครับ นี่ครับ สามารถทำพ่อพันธุ์ได้แล้ว แต่เขาก็ไข่ตามเวลาของเขานะครับ สีสวยมากครับทุกคน นี่ครับ นี่ก็จะเก็บขึ้นไปนะครับทุกคน อันนี้คือเก็บมาจากสระน้ำนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ นี่ก็คือหอยเชอรี่ธรรมดา นี่ครับ ไซส์กลางขึ้นไปนี่ครับ เขาจะเริ่มไข่แล้วครับตรงนี้ ขนาดนี้ นี่ ก่อนจะส่งบางคนถามว่าส่งยังไงให้ไม่ตายนะครับ ก่อนจะส่งคืนนึงเราก็ไปไว้แบบนี้นะครับ ให้เขาคายน้ำก็คือแบบ เริ่มจะไม่ได้ใช้ชีวิตในน้ำนะครับ มันก็สามารถส่งได้แล้ว นี่ครับไซส์กลาง สวยมากเลยครับทุกคน สีทอง ไซส์กลาง นี่ครับ ไซส์กลาง ไซส์กลาง10คู่นะครับ 1 2นี่เป็นไซส์ นี่ครับ ไซส์ใหญ่ สวยมากนะครับทุกคน สีเหลือง สวยมาก ก็ตรงนี้ก็จะ คัดไปให้นะครับ ไซส์กลางกับไซส์เล็กก็เกือบจะเท่าๆกันเลยครับทุกคน สวย แก้ว ตัวมันมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะครับ แต่หายังไม่เจอ ตัวใหญ่มากเลยครับ เพิ่งเอามาเมื่อคืนเนี่ย นี่ครับตัวหนึ่ง อันนี้ก็คือตักมาจากบ่อนะครับ บ่อสระน้ำนะครับ สระน้ำของตัวเองนะครับ ก็จะ หายากหน่อย นี่ครับ นี่คือไซส์กลางนะครับ ไม่รู้เขาไต่ไปไหนละ ตัวใหญ่มากเลยครับทุกคน ไม่ใช่ นี่คือตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กก็คือจะเป็นเริ่มเป็นสีทองนะครับนี่ เกือบจะไซส์กลางแล้วครับทุกคน ถ้าเป็นตัวเล็กก็จะประมาณนี้ครับ ครับ นี่ครับเนื้อสีทอง นี่ไม่ใช่นะครับ นี่ครับเนื้อสีทอง นี่ครับ นี่คือไซส์เล็กนะครับทุกคน ก็มีพี่เขาสั่ง 40 ตัวนะครับ จะส่งให้ ก็จะคัดเอาตัวที่มันสวยๆนะครับ สีทองทอง ถ้าเราไปขัดเปลือกก็จะสีทองเหลืองงามมากเลยครับนี่ นี่ครับทุกคน 1 2 13 14 15 16 17 18 9 20นะครับ เนื่องด้วยเราก็แบ่งไว้ทำพันธุ์ในส่วนหนึ่งก็เลยไม่ได้ขายหมดนะครับทุกคน แบ่งให้เฉพาะที่สามารถแบ่งได้นะครับ 21 22 23 24 25 26อันนี้ไม่ใช่นะครับ 26 27 28เขาก็จะไต่หากันนะครับ 29 30นี่คือ30ตัว อันนี้พี่เขาจองไว้นานแล้วครับ เป็น 2-3 อาทิตย์แล้วครับ แต่เรายังไม่ได้แบ่งมีโอกาสแบ่งนะครับ ก็จะติดให้หลายๆท่านหลายๆท่านอาจจะไม่พอใจหรือว่า รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคน แต่นี่คือเราสามารถแบ่งให้ได้เท่านี้ครับ ก็จะตอบแทนเป็นแบบคืนเงินบ้าง หรือว่าก็เป็นการส่งหอยไปบ้างนะครับ เพิ่มนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ขายได้เท่านี้จริงๆครับ นี่ครับทุกคน นี่ก็คือ 40 ตัวเดี๋ยวต้องแถมให้พี่เขาด้วยนะครับ เพราะพี่เขาจองไว้นานมาก เดี๋ยวตัวเล็กๆไป เพิ่มสัก 4-5 ตัวนะครับ เพิ่มมาให้ ก็ไปทิ้งไว้แบบนี้นะครับทุกคน พรุ่งนี้เช้าก็สามารถที่จะเอาไปส่งได้นะครับ แพ็คดีๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพี่เขาสั่งนะครับ นี่คือไซส์เล็กเป็นไซส์กลางนะครับ ไซส์กลาง 10 คู่ อันนี้คือประมาณ 20 คู่ได้แล้วมั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 คู่นะครับ นี่ก็จะตัวเล็กเกินไปก็จะยังไม่สามารถออกไข่ได้นะครับ ตัวนี้ ถ้าไซส์กลางขึ้นไปตรงก็จะสามารถออกไข่ได้แล้ว นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ตัวนั้นสวยมากเลยจะให้ทุกคนดูชมนะครับ นี่ครับ สีทองสวยมากเลยครับ นี่ เหลืองมากเลยครับทุกคนไปเก็บไปไว้ก่อน เผื่อมันไม่พอนะครับ คลิปนี้ก็พามาชมหอยเชอรี่สีทองนะครับทุกคน ทุกคนสงสัยมากเลยว่าเปลือกสีทองหรือเปล่า เปลือกก็สีทองนะส่วนมากนะครับ เปลือกก็สีทอง แต่ ถ้าเลี้ยงเราก็ไม่ต้องขัดมากนะครับทุกคน นี่เนื้อเขาก็จะเป็นสีทองเป็นมัสตาร์ด สวยมากเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเปลือกเขียวมรกต กับทองทองนิดนึงตรงนี้ครับ ถ้าขัดดีๆก็จะเป็นทองกับเขียวมรกตแต่เนื้อก็จะเป็นสีเหมือนกันเลย อาจจะเป็นตัวผู้ก็ตัวเมียก็ได้ เพราะว่าเขามีเพศเดียวกันนะครับ เห็นว่านะครับ ก็คลิปนี้ก็ พามาชมนะครับว่า มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ อย่างไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คอมเมนต์ถามได้เลยครับ แลกเปลี่ยนความรู้ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็ เลี้ยงยังไม่นานเท่าไหร่นะครับยังไม่ถึง2 ปีนะครับทุกคน เมื่อก่อนก็ไม่เคยสนใจสีทองเท่าไหร่นะครับ เริ่มมาบูมไม่นานนะครับ ก็แบ่งๆไปเกือบหมดแล้วครับ แบ่งๆไปเกือบ1,000 ตัวแล้วครับทุกคน ตัวใหญ่ๆแบบเนี้ย ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ